สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักวิธีการเล่นเกม ขุมทรัพย์นักรบภาค 2 นะคะ เป็นภาคเสริม Underworld ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ การเตรียมอุปกรณ์ค่ะ
ผู้เล่น set up อุปกรณ์เกมกล่องหลักแบบเดิมค่ะ เพิ่มเติมโดยให้วางแผนที่ dungeon Underworld ชิดกับแผนที่หลักด้านใดด้านหนึ่ง สับกองการ์ดไอเทมตำนาน 13 ใบ วางไว้ใกล้ dungeon ผู้เล่นเลือกอาชีพเลือกการ์ดฮีโร่ที่ต้องการเล่น โดยเริ่มเล่นที่การ์ดด้านที่ตัวละครเลเวล 0 ค่ะ สิ่งที่ผู้เล่นได้รับเริ่มต้นคือ ตัวเดิน การ์ดฮีโร่เลเวล 0 ไอเทมเริ่มต้น 3 ใบ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เริ่มต้นเล่นเกมตามกติกาเดิมของกล่องหลักค่ะ ภาคเสริมนี้ ผู้เล่นมีทางเลือกในการหาของและพัฒนาตัวละครเพิ่ม สามารถเข้าแผนที่ dungeon ได้โดยเดินเข้าไปที่ช่องถ้ำ ถ้ำใดถ้ำหนึ่งมีทั้งหมด 4 แห่งนะคะ แล้วจ่าย 1 โชคหรือ 3 เสบียง แล้วนำตัวละครของตนไปอยู่ที่จุดสตาร์ทในแผ่น dungeon ค่ะ และนำ cube ของช่องโชคไปไว้ที่ช่องวาง cube ในจุด dungeon ที่สตาร์ทด้วยนะคะ ถือว่าจบ turn รอเดินครั้งที่ 1 ใน turn ต่อไป ผู้เล่นสามารถเดินได้ 3 turn ใน dungeon ค่ะ โดยก่อนทอยลูกเต๋า ใช้เต๋าเดียวเพื่อเดินนะคะ ให้ขยับ cube ไปที่ช่องที่ 1 แล้วคอยทอยเดิน หากเล่นครบ 3 turn cube จะมาอยู่ที่ช่องที่ 3 ถือเป็นอันจบค่ะ หลังจากจบ turn ผู้เล่นต้องนำตัวละครออกจาก dungeon ไปไว้ที่ปากถ้ำใดที่ 1 มีทั้งหมด 4 แห่งนะคะ และนำ cube ออกมาจาก dungeon เก็บไว้กับตนค่ะ กิจกรรมใน dungeon ทางเข้าหรือจุดสตาร์ทใช้เริ่มต้น และสามารถเดินกลับมาจุดนี้เพื่อใช้ในทางออกได้ ช่องไข่ดักแด้ใต้ดิน เมื่อเดินมาช่องนี้ให้ทอยเต๋า1ลูก เพื่อสุ่มเปิดไข่ หากทอยได้ 6 แต้ม คือได้ไอเทมตำนานคูณ 1 ไอเทมตำนานในกอง 1 ใบมาเป็นของตน ช่อง monster dungeon ที่มีหัวกะโหลกสีขาว จะต้องใช้อาวุธดาบเงิน ดาบเงิน และโชคในการโจมตี กิจกรรมนี้ทำแบบเดียวกันกับการต่อสู้มินิบอส หากชนะได้อัพตัวละครเป็นเลเวล 2 ช่องหอยทาก ผู้เล่นที่มาจากช่องนี้จะต้องบาดเจ็บทันที 1 จากนั้นทอยเต๋า1ลูกให้ได้ 5 หรือ 6 แต้ม หอยทากจะให้ไอเทมในตำนานตอบแทน 1 ชิ้น หากทำได้ อัพตัวละครเป็นเลเวล 2 ช่องปีศาจเลือด ผู้เล่นที่มาช่องนี้ต้องเสียพลังชีวิตทันที1แล้วเสี่ยงดวงทอยให้ได้ 4 5 หรือ 6 จะได้ไอเทมตำนานตอบแทน 1 หากทำได้อัพตัวละครเป็นเลเวล 2 ร้านค้าก๊อบลิน และพ่อมดดำ ที่ช่องนี้สามารถซื้อขายไอเทมได้ทุกอย่าง เช่นเดียวกับช็อป แต่มีสินค้าพิเศษขายเพิ่ม เลือกได้แค่1อย่างต่อ turn ดังนี้ ใช้อะไรก็ได้ที่มีมูลค่า1ทอง ซื้อคิวที่โดนยึดไปจากการตาย ซื้อกี่คิวก็ได้ คิวละ1ทองค่ะ ใช้อะไรก็ได้ที่มูลค่า3ทอง แลกกับการ์ดตำนาน 1 จ่ายแล้วจั่วการ์ดตำนานจากกอง ใช้อะไรก็ได้ที่มูลค่ารวม3ทอง ในการซื้อประสบการณ์ให้ตัวละครอัพเป็นเลเวล 2 บอส dungeon Underworld หรือบอสดัน หากต้องการต่อสู้กับบอส ให้ผู้เล่นเดินมาที่ช่องทั้ง3ช่อง ที่อยู่หน้าบอสแล้วจ่ายอาวุธตามเงื่อนไขที่ระบุไว้เช่น ช่องจ่ายดาบ 2 ช่องจ่ายดาบเงิน 1 หรือช่องจ่ายดาบเงินบวกชุดปฐมพยาบาล เพื่อใช้ต่อสู้กับบอส หากไม่มีอาวุธตามเงื่อนไข จะโดนบอสโจมตีฟรีทันที เสียพลังชีวิต -1 และใช้โชคกับบอสดันไม่ได้ boss fight 1. ผู้เล่นถึงช่องที่ต้องต่อสู้กับบอส และจ่ายไอเทมตามเงื่อนไขที่ระบุแล้ว 2. ให้ผู้เล่นนำคิวที่อยู่ช่องบอก turn ให้ผู้เล่นนำคิวที่อยู่ในช่องบอก turn มาไว้ที่ช่องสตาร์ทของบอส 3. ทอยเต๋า3ครั้งเพื่อต่อสู้ หากผลเป็น 1-3 แต้ม คือแพ้ และ 4-6 แต้ม คือชนะ 4. โดยแต่ละครั้งให้ทอย ให้เคลื่อนคิ้วลงมาไว้ตามผลลัพธ์ที่ทอยได้ 5. เมื่อทอยเต๋าครั้งที่ 3 แล้วจะได้ผลลัพธ์สุดท้าย และทราบผลรางวัลหรือโทษที่ต้องปฏิบัติตาม จากนั้นให้นำคิ้วที่ใช้มาเก็บไว้กับตัว และนำตัวละครออกจากดันเจี้ยนทันที